อุดรธานีประกาศ หนึ่งร้อยสิบสอง หมู่บ้านเทิดไท้องค์ราชัน สนับสนุนหมู่บ้าน หนึ่งร้อยสิบสอง ปักป้ายเช้ายันค่ำ พร้อมกัน ยี่สิบ อำเภอ ทุกภาคส่วน แสดงพลังอยู่อย่างจงรักตายอย่างภักดี ต้านนักการเมืองและผู้ไม่หวังดีหวังล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ ในวันนี้ ณ ศูนย์เรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง บ้านกลางน้อย ตำบลจำปาโมง อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี นายอานนท์แสนน่าน ประธานหมู่บ้านเทิดไท้องค์ราชันแห่งประเทศไทย นางนิตยานาโล ประธานหมู่บ้านเทิดไท้องค์ราชันภาคอีสาน นายอนุศักดิ์สุขเขียว ประธานหมู่บ้านเทิดไท้องค์ราชันจังหวัดอุดรธานี หัวหน้าส่วนราชการ นักการเมืองท้องถิ่นนายกอบต.กำนันผู้ใหญ่บ้านและประชาชนร่วมกันเปิดหมู่บ้านเทิดไท้องค์ราชันตามแนวทางของแรมโบ้ นายเสกสกล อัฏฐาวงศ์ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีที่ต้องการให้ประชาชนที่อยู่ตามหมู่บ้านและชนบทมาร่วมกันแสดงพลังในการเปิดหมู่บ้านเทิดไท้องค์ราชันไปทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทย เพื่อเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ผู้ที่มีความจงรักต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนตามสโลแกนที่ว่าอยู่อย่างจงรักตายอย่างภักดี อีสานล้านนาอโยธยาอันดามันทั่วทั้งประเทศไทย ซึ่งวันนี้ทางประชาชนชาวจังหวัดอุดรธานีที่มีความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์แสดงพลังพร้อมกันทั้ง ยี่สิบ อำเภอ เปิดหมู่บ้านเทิดไท้องค์ราชันตามรอยเสด็จในหลวงรัชกาลที่เก้าถึงรัชกาลที่สิบหวังให้จังหวัดอุดรธานีเป็นโมเดลหมู่บ้านแห่งความจงรักภักดีโดยตลอดทั้งสัปดาห์จะเดินทางลงหมู่บ้านเปิดไปตามจุดต่างๆให้มีป้ายหมู่บ้านขึ้นพร้อมเพรียงกันทั้งจังหวัด ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวนายอานนท์แสนน่านผู้ริเริ่มก่อตั้งหมู่บ้านเสื้อแดงอดีตประธานหมู่บ้านเสื้อแดงแห่งประเทศไทยในฐานะประธานหมู่บ้านเทิดไท้องค์ราชันแห่งประเทศไทยพร้อมแกนนำที่เคยเป็นอดีตประธานหมู่บ้านเสื้อแดงและสมาชิกมาร่วมเปิดหมู่บ้านเทิดไท้องค์ราชันเดินทางไปยังอำเภอต่างๆทั้ง ยี่สิบ อำเภอเพื่อเปิดพร้อมกันจำนวน หนึ่งร้อยสิบสอง หมู่บ้านแสดงพลังรักษาไว้ซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์สนับสนุนมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง นอกจากนั้นภายในก็ยังมีการบรรยายความเป็นมาของประเทศไทยถ้าไม่มีพระมหากษัตริย์เราจะมีแผ่นดินไทยอยู่มาถึงทุกวันนี้ได้อย่างไร กิจกรรมการมอบป้ายหมู่บ้านเทิดไท้องค์ราชันให้ตัวแทนหมู่บ้านทั้ง หนึ่งร้อยสิบสอง หมู่บ้าน เสร็จแล้วพากันแห่ป้ายหมู่บ้านไปยังทางเข้าหมู่บ้านทุกหมู่บ้าน เพื่อทำพิธีตอกตะปูติดตั้งป้าย จากนั้นได้ประกาศให้เป็นหมู่บ้านเทิดไท้องค์ราชัน พร้อมกับนำมวลชนประกาศกึกก้อง ดังไปทั่วทุกอำเภอ อยู่อย่างจงรักตายอย่างภักดี นายอานนท์ แสนน่าน ประธานหมู่บ้านเทิดไท้องค์ราชันแห่งประเทศไทยได้กล่าวว่า วันนี้ได้เปิดหมู่บ้านเทิดไท้องค์ราชันจำนวน หนึ่งร้อยสิบสอง หมู่บ้าน ไปตามอดีตหมู่บ้านเสื้อแดงที่ตนเคยเปิดเอาไว้ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ทั่วทุกอำเภอของจังหวัดอุดรธานี จนครบ หนึ่งร้อยสิบสอง เพื่อเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ของประชาชนชาวไทยที่มีความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ คงเอาไว้ซึ่ง มหนึ่งร้อยสิบสอง โดยเฉพาะสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งทุกวันนี้ยังมีกลุ่มคนบางคนที่ยังออกมาแสดงท่าทีจาบจ้วงต่อสถาบัน ซึ่งคนกลุ่มนี้ก็ยังเป็นกลุ่มเยาวชนที่ได้รับค่าตอบแทนจากองค์กร ต่างประเทศที่ต้องการจะล้มล้างระบบการปกครองประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข พวกเราจึงได้เปิดหมู่บ้านเทิดไท้องค์ราชัน อยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี โดยจะให้อดีตประธานหมู่บ้านเสื้อแดงแต่ละอำเภอออกมาแสดงพลังเชิงสัญลักษณ์ เปิดหมู่บ้านเทิดไท้องค์ราชัน ตามหมู่บ้าน ตำบลและอำเภอต่างๆ ตั้งแต่ติดตั้งป้าย ธงชาติไทย ธงตราสัญลักษณ์ รัชกาลที่สิบ นายอานนท์กล่าวอีกว่า ครั้งหนึ่งในชีวิตตนเองและครอบครัวปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างมาก ที่ได้เฝ้ารับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระบรมราชินี ณ ท่าอากาศยานทหารกองบิน ยี่สิบสาม อุดรธานี เมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อย่างใกล้ชิด สมเด็จพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินมาถึงตนก็ได้ถวายพระบังคมทูลว่าข้าพระพุทธเจ้าจากหมู่บ้านเสื้อแดง พระพุทธเจ้าค่ะ พระราชินีท่านก็ได้หันพระพักตร์พร้อมมีพระราชปณิสันถานตรัสว่าขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากนะ และยื่นพระหัตถ์มาตบไหล่ขวาของตน หลังจากนั้นสมเด็จพระบรมราชินีก็ได้กราบทูลในหลวงว่าประธานมาจากหมู่บ้านเสื้อแดงรักษาพระองค์ ทันใดนั้นในหลวงก็ได้หันพระพักตร์มาทางตนพร้อมกับยื่นพระหัตถ์ซ้าย มาตบไหล่ขวา และตรัสว่า ยังไงก็ได้ถ้าเรารักประเทศชาติทำให้เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติต่อประชาชนต่อพี่น้องคนไทยต่อความมั่นคงรักษาความมั่นคงของประเทศชาติไว้ ตอนนั้นตนเองก็ได้พูดพร้อมกราบบังคมทูลว่าข้าพระพุทธเจ้าขอเป็นหมู่บ้าน เสื้อแดงรักษาพระองค์พระพุทธเจ้าค่ะ ในหลวงท่านทรงตรัสว่าทำในสิ่งที่ดีทำในสิ่งที่ถูกอะไรที่มันผิดผิดก็ไม่ต้องทำดูแลประเทศไทยและสมเด็จพระบรมราชินีก็ทรงตรัสอีกว่าขอบคุณนะคะ ครั้งนั้นตนและอดีตประธานหมู่บ้านเสื้อแดงทุกภาคพร้อมรับสนองพระราชดำรัสในหลวงทรงตรัสรับสั่งเอาไว้ต่างซาบซึ้งและปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างมาก ถือเป็นพระมหากรุณาธิคุณ อันเป็นล้นพ้นอย่างหาที่สุดมิได้ตนและประธานภูมิภาคประธานแต่ละจังหวัด จะขอเป็นข้าใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ และพระบรมวงศานุวงศ์ราชวงศ์จักรีทุกพระองค์จนก่อเกิดหมู่บ้านเทิดไท้องค์ราชันมาถึงทุกวันนี้ นิวส์ยี่สิบสี่ สถานีประชาชน สุกัญวลีสุวรรณรายงาน